มอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนบ้านคู เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เดินทางไปมอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนบ้านคู ตำบลครน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ตามนโยบายส่งเสริมการศึกษาดี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร สนับสนุนงบประมาณเป็นเงิน สามแสน บาท
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.